แค่มันดีดนิ้วก็แตกกันเว้ย บีบแต่ใช่ไหมเราบีบแต่หรือเปล่า
บีบแต่กดอะไรเอ่ย อ๋อ
C C อุ้ยแต่โคตรเท่เลย อุ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยกระเด็นไปเลยเว้ย โอ้ติดโซ่ ไอ้ปืนนี้ก้มต่ำไม่ค่อยได้ว่ะ
อย่าบอกนะว่าต้องวิ่งเข้าไปบวก
เฮ้ยดีนี่ระยะนี้ได้อยู่
ใช่แหละ
เอาจะบวกเหรอได้เลย
เลือดร้อนเลือดร้อน
เขียนเลยร้อนแน่ อุ้ยอุ้ยมันจะเข้าเนื้อว่ะ
เนี้ยเลือดกำลังร้อนอยู่ช่วงเนี้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เข้าหัวเข้าหัว เอาแตกแล้วเหรอ
แตกเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวขอต่ออายุก่อน
ได้ได้ได้ไปช่วยไปช่วยต่อ
แจ็คว่ามึงชุบกูเลยดีกว่า
<laughs> ก็ว่ากันแหละไม่ไหวแล้ว
ไอ้ยิ
เอาตายเหรอ ลิฟ
ยิงจะตาย จะตาย
เมื่อกี้บอกขอต่ออายุ
ไม่ทันไม่เป็นไรพลาดพลาด
เกิดไหนเนี่ยหอยู่หน้าป้อมเลย
อ่าน
รู้สึกเหมือนว่าถ้าสะพานอุ้ยสะพานนี้เปิดบันไลแน่ ก็เลยนั่นไง อืม
ตัวอะไรวะเนี่ย
มีโล่คนด้วยนะ นี่ไงโล่เด็ก
โหลดดิ
โล่คนแคะเหรอ
เฮ้ยเรา เฮ้ยเราล่อป้อมปืนมายิง
อุ้ย หรือเปล่าเราเราทำได้เปล่าวะ เดี๋ยวดิ
นั่นสิ
เด็กกรีดร้องเลย
อ๋อถึงว่าทำไมเขาไม่ให้เราใช้รถ จะโกงมาก
อุ้ยไปโดน มันวิ่งช้าแล้ววะ ว้าย อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
จักลงมาตรงมาลงมาลงมา
เฮ้ยยิงนี่เลยเหรอ ได้ได้ได้
โล่มาสะท้อน
เฮ้ยโลกมันมีช่องโหว่ตรงกลางว่ะ ใช้ ต้องยัด เดี๋ยวต้องยัดแล้ว
เป็น unit ที่ฉลาด
มันมีมันมีช่องโหว่ตรงกลาง ยิงเข้าช่องโหว่ อุ้ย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 แตกแตกแตก
ก็ลบมัน
ใช้สแปร์ละ เออเออลุมลุมลุม ลุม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  เรียบร้อย
เก่งแค่ไหนแพ้มา
เก็บละ เก็บปืนด้วย รู้สึกเหมือนเราต้องไปนี่นะ หมุนฟันเฟือง
ไปอะไรเหรอ วันเฟือง
เออประตูเปิดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sniper คงไม่เหมาะ
ฟันเฟืองนี่กูจะเจอทหารเขียวโผล่ไหมเนี่ย
ก็น่าจะ
Sure you can handle yourself, but if anything happens to Roland,
กระสุนก่อนเลยของดี
make sure nothing happens to Roland.
น่าจะอุ๊ยไม่ใช่ safe zone เลยจะบอกเลยว่า safe zone วิ่งไปเจอศัตรูเลย เดี๋ยวขอบู๊กัน
Safe zone ที่มีศัตรูเดินเล่นอยู่
เอาละเอาละเอาละ
ยิงกันแล้วเหรอ
ไก่ยิงกันแล้ว มาเลยละ เจอดอก เจอปืนท้องเข้าไป
เดี๋ยวขอ เปลี่ยนปืน
ยิงอาดยิงอาด
การปืนสั้นที่แม็กเยอะ
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย รุดของก่อน
ๆนี่ยืนแบบ ยืนนี่ของหน้าด้านๆเลยอะ
แตก
You handling the bloodshots all right?
เฮ้ย
They've been trying to take Roland out ever since he kicked their asses out of Sanctuary.
ทุบเอาเลย อุ้ย เอาวะ ไปเลยหุ่นยนต์ เอาวะ เอาวะ กรีดร้องกรีดร้อง
โอ้ขอลดเสียงเกมก่อน
มาเยอะมาเยอะ เฮ้ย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 มันล่อลูกซอง โอ้ยอ่า
ถอยมาถอยมาถอยมาหรือจะต่ออายุ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อต่อยุต่อยุโอเคต่อได้ เย้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห คุยกลับเลย ว้าอ่า เจ็บจริงโอ้ยตายแล้วเหรอ
ต่ออายุ
ต่อได้ว่ะ ปืนทองแม่ง ระเบิดไป อุ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มาโอ้ยเดี้ยงเหรอ
ก็เลยเดี๋ยวต่ออายุ
ร้อย กูดรอปอะไรวะเนี่ยเอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
ใช้กูโยนไป แสงแม่ง กระสุนหมดแล้ว รีบเก็บด่วนเลย โอ้โอเคได้อยู่ เออ
นั่งอยู่
นั่งรอเลยวะ นั่งรอเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันระเบิดใส่วะ
อะไรวะ เด่นมาเลย
โดนระเบิดใส่ เก็บของรัวๆ อุ้ยอุ้ยลูกซอง
Union wants Roland bad. Even if they don't buy him for the bloodshots, they're
ไปเลยหุ่นยนต์ ปักหนามพิษ เจอหนามพิษ ร้อย เจอหนามพิษเข้าไป
เฮ้ย
เอาแตกเหรอ
ไหนวะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อย่าตั้งโล่เออให้กู
อุ้ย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  เฮ้ยมันยิง จากตรงนี้นี่วะ เอาแตกแล้วเหรอ
ปืนใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน อุ้ยไม่ไหววะ อือ
เออ
ต่ออายุได้ไหม
ต่ออายุต่ออายุละ
ไปลูกซอง ติดอีกเออ มีอะไรอยู่ด้านหลังเอาปะนะเอ้าแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
นี่แตกบ่อยเหรอ
อืมไฟฟ้าแม่ง
ว่ามาช่วยไม่ทันเอื้อตาย ไม่น่าไปบวกเลย
ใช่ มันมาเยอะจัด นี่ไง
มาเล่นสองคนแล้วมาเล่นแบบนี้น่าจะไม่เหมาะต้องเล่นกันตี้วิ่ง
เฮ้ยเราต้องเล่นแบบไม่วิ่งเข้าหาเว้ยเราต้องอ้อมบ้าง
นั่นสิ
แอบบ้าง แต่ไม่เกิดเอ้ย เกาะแตกก่อนแม่ง
มันเกิดแล้วนะ
เรียบร้อยโดนไฟดูดไปดี
แตนมันเกิดแต่เกิดช้า
ใช่ เรียบร้อย เฮ้ยเป็นระเบิดใส่เหรอ
เป็นเพื่อนจริงเลย
กำลังไล่ยิงเลย <laughs>
ถ้าเกิดถ้าเป็นเพื่อนจริงไม่ว่าเลยเป็นใครวะ
เออ
มันระเบิดอัด
อุ้ยอุ้ย อะไรวะฮะไอตัวโล่ไอเวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload กัน นั่นแหละ ย่อยสลาย หนามพิษเจอหนามพิษ โอ้ยหนามพิษแม่งแรงอยู่กัน เฮ้ย โลมรู้อีกแล้ว เอาตายอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตายบ่อยจริง
เดี๋ยวให้มันบวกกับสแตนได้เดี๋ยวชุบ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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เออเออ เอาลูกศรยักษ์ยังไม่เอาไม่อยู่ อืม อุ้ยโดนไฟดูดิ
ก็เดี๋ยวต้องมีอีก
แค่นี้ไม่ประนามมือเอ้ย
แค่นี้ไม่ขนามือ
โอ้โอ้โอ้ ดอกหนามพิษ เก็บละ เอา
ฮะ
ไม่เกิดว่าอ่าล่วงคู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ได้ก็อาจจะ
ใครจะเกิด อ้าวมีเกิด
เป็นไงวะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ยิงอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังนี่ว่ะ เดี๋ยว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 จะไม่ทันแล้ว reload ไปไวสิวะแอะ
โอ้ย
โอ้ไหวอยู่
ต่ออายุทันได้ไงวะเนี่ย
นี่ไง เรียบร้อย นูบ เฮ้ยเก็บไม่ได้ ของเต็ม อ๋อ
หนอนเส้นทาง
cutscene นี่ว่ะ
Vault Hunter. Good to finally meet you in person. Hell of a job fighting through those bloodshots.
บัตรฮาวเอ้ยไม่ใช่
อืม
This'll just take a second.
โอ้ยทุ่มทีพังเลยเหรอ ไม่ไงเอาเอา
ตาย
เอ้ย ใน ระดับนี้แล้วไม่ตายโรแลน ไม่เป็น commander เหมือนกันเลยนี่หว่า
Well, that's that. Now let's see about getting out of here.
เอ้ยจักเดี๋ยวจักคุยกับดูดูมันไว้ก่อนเอ้ย
Hunter!
เฮ้ยเฮ้ยมันมันโดน
Stop this thing!
มันโดนดึงไปแล้ว
Let go of me, damn it!
ง่ายจัง เฮ้ยไอ้หุ่นนี้มาแทน เอาละเอาละ
จักจักตามไปเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูขอไปหา
เอาให้อ๋อจะเอากล่องนั้นใช่ไหม มาว่ะ แม่งต้องใช้กระสุนนี่ละ แป๊บๆขอเปลี่ยนปืนก่อนว่าไอ้ปืนทองดอกหนามนี่มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วเฮ้ยมันอยู่หลังเหรอ แตกไปซะ
แตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ทางไหน อืมไอ้พวกวิ่งเร็วนี่คืออะไรวะ ไอ้ปืนนี้ได้อยู่ปืนนี้ได้อยู่
ไปดิสโก้
เมื่อกี้หุ่นยนต์ตอนจะพังมันขึ้นรูปฟันเฟืองวะ
ใช่
อ๋อ
หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอ้มันเยอะว่ะ
ระเบิดไปเลยเดี๋ยวเยอะขนาดนี้ เฮ้ยเด็กเปรตไปนะเด็กเด็กเปรต ไอ้ไอ้
เด็ก
เฮ้ย reload ไวด้วย
เด็ก
เฮ้ยไอวีวีแตกไปแล้ว ต่ออยู่ได้ไหม ใจจะแตกละ เรียบร้อย
ที่สร้างมา เฮ้ยก่อน
โอ้ โอ้โห
That bot's taking Roland to the drop barge! Stop them before they get away!
แล้วฝ่าพวกนี้
จักซื้อของ ขาย
Hyperion took Roland? Mother... Jack didn't send Wilhelm, did he? Please tell me Jack didn't send Wilhelm.
เดี๋ยวจะลองยิงแขนข้างที่มันใช้ยิงดิ ไม่โดน ช็อตไปละ ย่อยสลาย อะไรวะเนี่ย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เลี้ยงตัวไว้ก็
เฮ้ยอุ่นไอหุ่นนั่นมันระเบิดตัวเองได้ด้วย เก็บตังค์ก่อนเลย
ตายแล้วหุ่นนี่มัน
เรียบร้อย รูทรูทรูท อุ้ย มันยิงอะไรเยอะแยะวะ
ยิงยิงมา
เฮ้ยบุกเหรอ มีของให้รูทได้ด้านหลังอะ
ไหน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 
ไม่ต้องห่วงรูทให้ละ
เอ้ย
เฮ้ยหุ่นมาเพียบเลย
ถ้าแบบไอ้เงินอ่ะเราช่วยกันลุกได้เว้ย
ร้อย โอ้เพชรม่วง เก็บไป
ติดใครวะ
<laughs> ติดติดกูเนี่ย
แล้วก็ว่าแล้วมันติดใครวะ
ใช้นี่ได้ละแปด
แตนมา
มันชาร์จในไอ้เด็กเวรนี่ชาร์จ อุ้ย อุ้ยอุ้ยจะตายตายโดนอะไรก็ไม่รู้ โดนดอกเดียวก็ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยไอหุ่นปืนใหญ่นั่นน่ะ
จักจัก
โอ้โอ้โอ้
จักนี่เลือดตรงนี้
โอเคโอเค อืม อุ้ยหุ่นปืนใหญ่นี่แม่ง เอาเดี้ยงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยมา
มันจะตายแล้วมันจะ
มาสองตัววะ
ต่อยุ
แม่งเว้ยมาสองตัวเลย
ยืนเป็นเพื่อนเลย
ได้ไง
จับไหล่กูเลยดีกว่าถ้ามึงจะยืนข้างกูเนี่ย
เคยได้เลือดจากห้องน้ำมา ถอยแขน เฮ้ยนั่นพวกเราเหรอ ร้อยไม่เหลือแขนให้สู้แล้ว เก็บตังค์เลย ไม่พังก็ไม่รู้ไป หุยหุยหุยระเบิด มาอีกมาอีก เก็บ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 
เป็นสาเหตุทำไมที่เราควรเล่นกัน
โอ้ยมันระเบิดโอ้ยมันวิ่งอย่างไวเลยเฮ้ย อ้าวโหคู่กันเลย สวยได้สักตัวมันอะ
ขอยุตัวนี้ก่อน
ได้ปะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
โอเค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 
วางเป็น ที่ก่อน
เอาเร็วเลย เยี่ยมันคานมาเออ นี่ไง
เวสมันอยู่ไหน
อุ้ย
อู้
โว้
อยาก เกมเร็ว
เราปิดจ็อบตัวนี้แล้วไปเลยหุ่นยนต์ของฉัน
เจ้าจ้า
ได้ไง ได้ไง บุบสลาย จะพังไปดิจะพังไปแล้ว ปืนโดนอีก ยิงเข้าดวงตา ร้อยพัง ได้โนแลนไปแล้วเฮ้ยมาอีกเหรอ
เฮ้ยได้โรแลนด์เป็นเพื่อน
มันจะระเบิดใส่มันอะ เฮ้ยมันกางป้อมปืนได้ว่ะกางแบบไอ้นี่เลยอะ
แล้วป้อมปืนก็มี
มีโล่ด้วย
มีโล่
มันมาเพิ่มเรื่อยๆเลยเว้ย
ที่
อืม แขนหายไป มันมาเรื่อยๆเลยฮะ วิคราวนี้ไอ้หุ่นรอบใหญ่มา เฮ้ยไอ้หุ่นตัวระเบิดมาอีก โอ้ยจะตายจะตายอ้า
จะต่อไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อต่อยตัวที่คานอยู่ ไกลแล้วมึงไกลเดียงแล้วมึงนี่ไง เรียบร้อยพังไป อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหคราวนี้มารอบเป็นมิสไซล์เลย
อุ้ย ไหล เฮีย
อืมอืม
เดี๋ยวไม่จับไหล
เดียงเดียงเดียง
จับไม่ได้
โอ้หมดยัง
Meet me back at Sanctuary. I got
โอ้ได้นี่ด้วยวะเพชรทองไอ้เพชรม่วง
You saved Roland. This planet's been waiting for a hero like you.
วิได้ชิป เมนต์ด้วยโอ้ย
Thank goodness Jack didn't send Wilhelm.
โอเคแล้วก็ fast travel ไปเลย เอามาพร้อมกันไหม
เราเราเราต้องให้เออพร้อมกัน
สาม
หนึ่ง
เออ
สอง สาม
อยู่หน้าตู้เลย เออ อะไรวะเนี่ย โอ้ได้สไนเหรอ อีกรอบอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้แร่สีม่วง โคตรโชคดีเลยจากเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยได้ปืนอีกแล้ว ขออีกรอบ
แต่ใน <laughs>
ดูดิจะได้อะไร โอ้ย ไม่เหมือนกันสามอันเลย
ตัน
อุ้ย โอ้สไนอีกแล้วเอ้ยปืนอีกแล้ว
เต็มแล้วเนี่ย
ขอแร่ม่วงได้ไหมเอ่อ
วาย
เออ
ไม่ทัน
เราเอาแร่ม่วงไปอัปเกรดก่อนไหม รอบสุดท้ายวะ
รอบสุดท้ายละ จะมีเงินเหลือ
เฮ้ยเหี้ยรอบสุดท้ายโคตรโชคดีเลย
เออสอง
เออ เออได้พร้อมกันด้วยนะ
<laughs> ก่อนเลยจัก
โอเคครับสำหรับวันนี้ Borderlands สอง ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ หลังจากที่เราเสี่ยงโชคและตะลุยอะไรมาเยอะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปนะครับ
ใช่
พร้อมกับมิสเตอร์วินเทอร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ